สวัสดีครับ ผมมณฑลปิยวงศ์ไพศาลนะครับ
ครับคุณมณฑลครับเราก็วันนี้เราคงมาเสนอปัญหาที่เป็นปัญหาระดับประเทศระดับชาติและก็ระดับโลกนะครับนั่นคือปัญหาของเกษตรกร ปัญหาเกษตรกรวันนี้นะครับเราคงจะพูดถึงปัญหาของชาวนาไทยนะครับเราก็ได้ยินคำกล่าวอยู่เสมอนะครับว่าชาวนาไทยปัจจุบันเนี่ยยิ่งทำยิ่งจนนะครับ สาเหตุมากมายหลายประการนะครับเพราะว่าลูกๆชาวนาก็ไม่ยอมเป็นชาวนา
ครับใช่ครับ
ระบบของระบบอุตสาหกรรมนะครับก็ระบบธุรกิจระบบที่เขาเรียกว่าระบบอะไรนะครับธุรกิจเนี่ยมันก็เข้าไปสู่วงการนี้ ปุ๋ยตามธรรมชาติก็ไม่มีเนื่องจากว่าควายก็ถูกเอาไปชำแหละหมดก็กลายเป็น
ใช่ครับ
เครื่องจักรกลเข้ามาแทนคุณมณฑลมีความเห็นยังไงครับเกิดกับปัญหานี้ครับ
ก็ปัญหาชาวนาเนี่ย ดูจากโทรทัศน์แล้วก็มาคิดดูว่าเอ๊ะชาวนาเป็นอย่างเนี้ย เขาขาดอะไรใครจะช่วยเขาได้ เวลานี้ชาวนาเนี่ย กำลังคนเขาก็ไม่มีนะครับเพราะว่าลูกหลานก็ไปเรียนแล้วก็ไปทำงานในเมืองใหญ่ๆกันหมดเหลือแต่คนแก่เฝ้าบ้านเมื่อเหลือแต่คนแก่ทำไม่ไหวธุรกิจรับจ้าง ใช้เครื่องจักรกล เริ่มต้นจากการไถก็ใช้รถ จากการดำนาก็ใช้รถจากการเกี่ยวข้าวก็ใช้รถ จากการขนส่งไปขายก็ใช้รถไม่มีการใช้เกวียนไม่มีการใช้ควาย
ปัญหาตามมาครับรถมันต้องใช้อะไรครับ
ใช้น้ำมันนะครับรถต้องใช้น้ำมัน
ถูกต้องถูกต้อง
มันก็เลยกลาย จากชาวนาก็เลยกลายเป็นธุรกิจและตอนนี้เป็นธุรกิจมีธุรกิจมาเกี่ยวข้องตั้งหลายอย่างนะครับที่บอกอะธุรกิจ
เครื่องจักรกล ธุรกิจน้ำมัน
เครื่องจักรกล ใช่
ธุรกิจการตลาดโอ้มากมาย
ครับ มันจึงเมื่อหักแล้วนี่ครับไร่หนึ่ง สมมุติว่าที่เขาออกตามสถิติไว้ต้นทุนเนี่ยจะสูงมากเลยเมื่อก่อนเนี่ยชาวนาไม่มีต้นทุน ทำนาแล้วไม่มีการขาดทุน เดี๋ยวนี้จะได้ยินชาวนาบ่นนะครับว่าทำนาแล้วขาดทุน ต้องเอาที่ไปจำนองธกส.ยังมีคำกล่าวว่าถ้าต่างประเทศมายึดธกส.ได้คือยึดประเทศไทยได้ท่านเคยได้ยินอย่างนี้ไหมครับ
เคยครับ
เพราะว่ายิ่งทำยิ่งเป็นหนี้อย่างตัวอย่างเช่นปีนี้กู้เขามาใช้ 10,000 บาท ปีหน้า ต้องกู้ 20,000 บาทเพราะอะไรเพราะใช้หนี้เขากู้มาใช้หนี้เขา 10,000 กู้มาใช้อีก 10,000 ก็เป็นหนี้ 20,000 พอปีถัดไปก็ต้องกู้ 30,000 ถัดไป 40,000 มันทวีคูณนะครับแต่จริงๆชาวนาได้ใช้จริงๆเท่าไหร่นะครับลองคำนวณดีๆ10,000 เดียว แต่มันเป็นหนี้สะสมอ่ะมันที่เขาใช้เนี่ยกู้มาใช้หนี้กับกู้มาใช้มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับอนาคตชาวนาครับ ที่ก็ถูกยึด แล้วก็ เป็นของเจ้าของโรงสีโรงงานไปหมด ตอนนี้
ทางแก้ครับมาเสนอ
อ๋อทางแก้
มาเราต้องมาช่วยกันแก้ปัญหาเรารู้ปัญหาแล้ว
วันนี้เราต้องมา
เมื่อรู้ปัญหาเราเอาหลักพระพุทธเจ้าดิครับถ้าอริยสัจสี่เลยครับรู้ทุกข์
ครับ เรารู้ทุกข์รู้สมุทัย
<laughs> เราจะเห็นทางแล้ว
เราจึงต้องเอามาแก้เรารู้เหตุแห่งความยากจนใช่ไหมครับเพราะอะไรยากจนเราต้องมาดูก่อนข้าวเนี่ย เราไม่ยอมทำอาชีพอื่นใช่ไหมเราทำแต่นาเมืองไทยเนี่ย60 ล้านไร่ทำนา ข้าวมันก็เลยเหลือกินพอเหลือกินเหลือขาย ราคามันจะเป็นยังไงครับก็ต้องถูกขายต้องขายถูกๆจึงมีคนซื้อขายแพงไม่มีคนซื้อนะครับเพราะของมันล้นตลาดของสินค้าเกษตรนี่อะไรล้นตลาดนี่ บางคนก็ไปกล่าวว่าเขากดราคาแต่จริงๆไม่ใช่อะเขาซื้อถูกเท่านั้นเองเขาไม่ต้องกดแล้วมันจะถูกโดยอัตโนมัติ แต่เนี้ยวิธีแก้ที่ถูกต้องเนี่ยตามหลักเลย คือเราต้อง เปลี่ยนคิดเปลี่ยนความคิดอะเปลี่ยนความคิดก่อนว่า ถ้าเราไม่ทำให้มันมากจนล้นตลาดข้าวต้องมีราคาถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับญี่ปุ่นไงครับรัฐบาล support ให้เขาไม่ต้องทำมากทำครั้งเดียวจริงๆแล้วก็ทำได้ปีละ4 ครั้งแต่ก็ทำครั้งเดียวพอ
ตรงนี้เรามาดูสมมุติว่าเราพื้นที่เราเนี่ยเราปลูกข้าว 100% เปรียบเป็น 100% ดีกว่ามันจะไม่ต้องไปเทียบกับไร่ถ้าสมมุติ 100% ของที่เราเนี่ย เราทำแล้วขาดทุนใช่ไหม เราก็แบ่งพื้นที่เรามาเหลือ สัก 60% อีก 40% เนี่ยเราก็เปลี่ยน ไปปลูกไม้อย่างอื่น ไม้อย่างอื่นเนี่ยก็คือตอนนี้มีไม้เศรษฐกิจ2ตัว ที่ว่าทำเงินได้ดีมากเลยคือยางพารากับปาล์มน้ำมัน แต่ยางพาราเนี่ยถ้าไม่มีรถยนต์ใช้สักอย่างเนี่ยยางพาราก็ราคาจะไม่ดีนะครับเพราะอย่างดูเราดูประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาโค่นยางหมดเขาไปปลูกปาล์มหมดเลย เพราะเขาคิดไกลนะครับคือเราต้องคิดให้ไกลว่าอีก10ปี20ปี30ปีเมื่อน้ำมันดิบใกล้จะหมดจากโลกในอีก30ปีเนี่ย น้ำมันจะลิตรหนึ่งก็บาร์เรลหนึ่งก็คงจะต้อง500เหรียญอย่างเงี้ย น้ำมันปาล์มเราเนี่ยลิตรหนึ่งคงจะถึง100 บาทนะครับถ้า100 บาทเมื่อไหร่นะราคาปาล์มของเราเนี่ยจะได้กิโลหนึ่งไม่ต่ำกว่า10 ถึง 20 บาท แล้วเมื่อเราเปลี่ยนความคิดของเราตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ต้อง ดูพื้นที่ของเราแบ่งพื้นที่ของเราถ้าไม่แน่ใจนะครับลองแค่ 20% ก่อนอย่าไปเอาแค่ 50-50 เลย เราแบ่งพื้นที่สมมุติว่ามี100 ไร่เนี่ยเราแบ่งสัก20 ไร่มาปลูกปาล์ม เราก็ไปหา ชาวที่เขาจะปลูกยางเนี่ยเขาก็มีส่งเคราะห์สวนป่าสวนยาง ทางนี้ถ้าเรารวมกลุ่มขึ้นมาเขาก็จะตั้งสงเคราะห์สวนปาล์มให้เขาก็จะให้ทุนเรามาปลูกทุนในการขุดบ่อ ทุนในการพันต้นปาล์มทุนในการให้ปุ๋ยจนออกลูกแล้วปาล์มเนี่ย ก็ผมเคยปลูกครับ50 ไร่มีตัวอย่าง4 ปี ออกลูกเยอะแยะหมด พอมันเริ่ม2 ปีครึ่งก็เริ่มออกแล้วแต่เรายังไม่อยากให้มันออกก็คือไว้3 ปีถ้า3 ปีนี่เริ่มออกแล้วแล้วเราก็มันก็เลี้ยงตัวมันได้แล้วไม่มีขาดทุนเลย ถ้าสมมุติเราทำนาต่อไปเนี่ยมันขาดทุนทุกปีถ้าเรามาเปลี่ยนเป็นปาล์ม พอ3 ปีเนี่ยเรากำไรทุกปี เราขาดทุนปีละหมื่นแต่เราปลูกปาล์มเนี่ยเรากำไรปีละหมื่น แล้วท่านลองคิดดูดิครับต่อไปเขาไม่เรียกเราชาวนาแล้วเพราะชาวนามันจนใช่ไหมเรามาเป็นเจ้าของสวนปาล์มมาเป็นเจ้าสัวเหมือนทางใต้เวลานี้ทางใต้เนี่ยครับเราเลิกปลูกทุเรียนนะครับเมื่อก่อนใครๆก็บอกว่าทุเรียนมีราคา เดี๋ยวนี้เขาเลิกทำสวนทุเรียนมาปลูกปาล์มเขาก็จะรวยกันหมดแล้ว แล้วเราอ่ะเราเป็นชาวนาเราก็ต้องเปลี่ยนความคิดเหมือนเขาเพราะตอนนี้โลกมันไปเร็วนะครับสื่อสารได้ไว สมัยก่อนเราไม่รู้ไม่เห็นว่าใครเขาทำอะไรแล้วดีเราก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดิมตอนนี้อะไรทำแล้วดีเนี่ยขอครับรัฐบาลเขาก็ช่วยอยู่แล้วยินดีอุตสาหกรรมเขาก็ยินดีช่วยเราเอาโครงการลดโลกร้อนเนี่ยมาเข้ากับการปลูกปาล์มของเรา เราสามารถเอาท้องนาเราเป็นที่กักเก็บน้ำคนที่เขากลัวน้ำท่วมเขาก็จะมาช่วยให้ทั้งพันธุ์ปาล์มให้ทั้ง เครื่องจักรกลมาขุดบ่อที่เก็บน้ำ เนี่ยเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเวลานี้ถ้าบอกว่า เราเปลี่ยนใจขอเป็นพื้นที่เราเป็นสวนปาล์มหลายคนจะมาช่วยเลยครับพอหลายคนมาช่วยเนี่ย แล้วต่อไป3 ปีเงินจะไหลมาเทมาใครจะว่าชาวนาจน ตัดปัญหาฟันธงเลยครับว่าไม่มีจนอีกแล้วนะครับแล้วท่านคิดว่า โครงการอย่างเนี้ยสมควรจะนำเผยแพร่แล้วก็ ให้ชาวนาเข้าใจไหมครับ
ครับก็ใครที่ชมวิดีทัศน์ชุดนี้ก็ช่วยกันนำความคิดนี้ไปเผยแพร่นะครับพ่อแม่เป็นชาวนาก็กลับไป บอกพ่อแม่ว่าเปลี่ยนเถอะพ่อ
เปลี่ยนครับ
<laughs> รวยดีกว่า
รวยดีกว่าจน
<laughs> เป็นชาวนาเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยครับต้องพึ่งพาอาศัยเขาทุกอย่างพันธุ์พืชก็ต้องไปซื้อพันธุ์ข้าว ทุกอย่างนะครับต้องลงทุนโดยการใช้เครื่องจักรกลเข้ามาก็เป็นปัญหานะครับเป็นปุ๋ยและถูกน้ำท่วมอีกโอ้สารพัดปัญหานะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ